สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึง เจ็ด ประโยชน์ของมะระนะครับ คือช่วงนี้กินแถวแถวแถวที่อยู่เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไง เราก็เออหยิบมะระของเขากินเยอะมาก ไหนๆเราก็กินมะระเยอะแล้ว ก็เลยลองไปหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับผม เจ็ดข้อนี้คือผมก็รวบรวมมาอ่านให้ฟังนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีภาพประกอบนะครับ ก็ฟังเพลินๆนะครับผม เจ็ดประโยชน์ของมะระนะครับ หนึ่ง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดมะระเออ <laughs> ขอไปครับมะระเนี่ยขึ้นชื่อมากในเรื่องการช่วยควบคุมน้ำตาล เพราะมีสารออกฤทธิ์คล้ายอินซูลินนะครับทำให้ร่างกายอ่ะจัดการน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือเสี่ยงเป็นเบาหวานนะครับ สอง เสริมภูมิคุ้มกัน ในมะระเนี่ยจะมีวิตามินซีสูง ซึ่งช่วยกระตุ้นการทำงานของเลือดขาวทำให้ร่างกายเนี่ยต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น สาม บำรุงสายตา มะระเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนและก็วิตามินเอสูง ซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงสายตาลดความเสื่อมของจอประสาทตา และยังช่วยมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้นนะครับ สี่ ดีต่อระบบย่อยอาหาร รสขมๆของมะระนี่แหละครับ ที่ช่วยกระตุ้นน้ำดีในร่างกายทำให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ แถมยังช่วยขับพยาธิในลำไส้ได้ด้วยนะครับผม ห้า ต้านอนุมูลอิสระ มะระเนี่ยมีสารอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่ช่วยชะลอวัยลดการอักเสบ แล้วก็ป้องกันเซลล์ที่ถูกทำลายนะครับ การกินมะระเป็นประจำเนี่ยก็อาจช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งได้ด้วย หก ช่วยควบคุมน้ำหนัก มะระเนี่ยเป็นผักแคลอรี่ต่ำแต่ว่ามีไฟเบอร์สูง กินแล้วอิ่มเร็วอยู่ท้องนานนะผมกำลังออกกำลังกายเพื่อลดความอ้วนอยู่เนี่ยมะระก็เป็นหนึ่งในอาหารที่ควรแทรกเข้ามาในอาหารที่เรากินอยู่นะครับ ก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไงอ่ะเจ็ด บำรุงหัวใจและหลอดเลือดนะครับ สารอาหารในมะระเนี่ยช่วยลดไขมันเลวแล้วก็เพิ่มไขมันดีนะผมทำให้เลือดทำให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนดี ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจแล้วก็ลด ความดันโลหิตสูงนะครับ อ่าก็นี่แหละครับผมประโยชน์ของมะระนะครับ ใครเดินผ่านๆร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ลองดูนะผมก็ลองใส่มะระเยอะๆเลยครับ ถ้าหากเจ้าของร้านไม่ว่าอะไรนะ